สุขาดีมีความสุข
สุขาดีมีความสุข พวกเราเปิดเทอมนี้เรามีห้องน้ำสะอาดแล้วนะ รู้ยัง
พวกเธอดูข่าวกันหรือยัง สพฐเปิดตัวโครงการสุขาดีมีความสุขแล้วนะ
เราเคยได้ยินอยู่โครงการสุขาอะไรนี่แหละใช่ไหม
ใช่เลย โครงการสุขาดีมีความสุข มีเป้าหมายเพื่อให้สถานศึกษา มีห้องน้ำครูและนักเรียนที่มีความสะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม
ทางโรงเรียนปาล์มพัฒนวิทย์ของเรานะคะ ก็ได้มีห้องน้ำที่สะอาดกันอีกด้วยนะคะ
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
สะอาด ห้องน้ำของโรงเรียนเราสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีการสะสมของเชื้อโรค ไม่มีกลิ่นเหม็น
สะดวก เรามีห้องน้ำสำหรับเพศหญิงและเพศชายแบ่งแยกกันชัดเจน สบาย ที่นี่ครู นักเรียน และผู้ปกครองสามารถใช้ร่วมกันได้โดยไม่แบ่งแยก
สวยงาม ห้องน้ำโรงเรียนเรามีบรรยากาศน่าใช้ ตกแต่งห้องน้ำได้สวยงามเป็นสัดส่วน
ทั้งหมดนี้คือห้องน้ำแห่งความสุขของพวกเรา
ทั้งหมดนี้คือห้องน้ำแห่งความสุขของพวกเรา